สวัสดีครับผมจิริพันธ์เทพดุงพรนะครับผู้จัดการฝ่ายการตลาดต่างประเทศบริษัทเทพดุงพรมะพร้าวจำกัดครับผม บริษัทเราเป็นผู้ผลิตและก็แปรรูปสินค้า จากผลิตภัณฑ์จากมะพร้าวทั้งกะทิน้ำมะพร้าวน้ำมันมะพร้าวหรือว่ามะพร้าวอบกรอบ ภายใต้สินค้าแบรนด์ชาวเกาะแล้วก็เราก็จะมีสินค้าแบรนด์แม่พลอยที่เป็นพวกน้ำจิ้มและก็เครื่องปรุงรสต่างๆนะครับผม ไฮไลท์หลักของเราในวันนี้ก็คือผลิตภัณฑ์กะทิภายใต้ packaging ใหม่ซึ่งเป็น packaging golf ball ซึ่งเราจดสิทธิบัตรมา สำหรับในงานนี้นะครับผมก็ ตัว packaging นี้จะมีความทนทานมากกว่า packaging ปกติ แล้วก็ลดความหนาของแผ่นเหล็กลงประมาณ 15% ซึ่งสอดคล้องกับนโยบาย การรักสิ่งแวดล้อมขององค์กรนะครับผมโดยกระป๋องใบนี้สามารถลด การใช้ปริมาณแผ่นเหล็กได้ราวๆ 10-15% ครับผมก็ยังไงก็ฝากอุดหนุนแล้วก็ฝากติดตามบริษัทเทพผดุงพรด้วยนะครับขอบคุณครับ